สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ป้องปายเบิดซุผู้ซุคน มื้อนี้หลังจากกินอาหารคาวเสร็จแล้ว มื้อนี้เราสิเป็นเมนู อาหารหวานนะ นี่ นี่ค่ะ อิหยังดำดำ คนสวยๆผิวขาวๆอย่างฉันนะคะ ก็ต้องกินนี่ค่ะ ของดำพี่น้อง เฉาก๊วย เฉาก๊วยพี่น้อง เฉาก๊วยกับอัน อิหยังนี่ ลูกตาลพี่น้อง เขาเอิ้นลูกตาลลอยแก้ว นี่ เห็นบ่ นี่ มามาพี่น้องมาเบิดสุผู้สุคนเด้อ มื้อนี้ฉันสิพาสาวมากิน ของดำ นั่นก็คือเฉาก๊วยใส่ลูก มา มื้อนี้เป็นเมนูอาหารหวานเด้อ มาจ้าทุกคน อืม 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 เฉาก๊วยชากลางลาวพี่น้อง เคยกินบ่ อืม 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 คนขาวๆเขาก็มักของดำๆจั่งซี้ล่ะพี่น้อง แซ่บ หวานคัก อืม มา แซ่บอยู่พี่น้อง อืม อืม เนื้อเฉาก๊วยมันสิเป็นแบบหนึบๆน่ะพี่น้อง แซ่บ ปกติบ่แม่นคนมักกินของหวานพี่น้อง นี่ซิมเบิ่งซื่อๆว่ามันแซ่บบ่ ซิมเบิ่งหมดถ้วยหนึ่ง <laughs>